Record of Ragnarok ลิปโป้ตำนานขุนพลพเนจรไร้พ่ายจากจุดสูงสุดสู่จุดต่ำสุด เขามีจุดจบอยู่ในชีวิตจริงเป็นยังไงไปฟังกันครับ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ หลังจากที่ลิปโป้ได้ทำการฆ่าพ่อบุญธรรมของตัวเองครับ ก็ได้ฝากเนื้อฝากตัวไปเป็นขุนพลข้างกายของตั๋งโต๊ะครับ เพิ่มเติมให้อีกนะครับ อีกหนึ่งฉายาที่น่าจดจำของลิปโป้นะครับก็คือไอ้ลูกสามพ่อครับ หลังจากนั้นไม่นานนะฮะความบรรลัยก็ได้มาเยือนตัวตั๋งโต๊ะเองครับ โดยตัวลิปโป้เนี่ยหลังจากที่ทำงานให้ตั๋งโต๊ะเพียงไม่นานครับลิปโป้ก็ได้ทำการฆ่าตั๋งโต๊ะฮะเพราะว่าลิปโป้เนี่ยไปหลงรักผู้หญิงคนเดียวกันกับตั๋งโต๊ะครับที่ชื่อว่าเตี๋ยวเซียนฮะเป็นการจบตำนานตั๋งโต๊ะผู้มีฉายาผู้ถูกสาปแช่งทั้ง10ทิศครับหลังจากที่ปิดชีพตั๋งโต๊ะได้เรียบร้อยแล้วนะครับลิปโป้เนี่ยก็ได้ระหกระเหินไปทั่วแผ่นดินจีนครับโดยฝากเนื้อฝากตัวรับใช้นายอยู่หลายคนครับจนได้มาอยู่กับเล่าปี่ในช่วงเวลาหนึ่งครับแต่จนแล้วจนรอดนะฮะลิปโป้ก็ไม่ได้ทิ้งนิสัยเดิมครับได้ทำการทรยศเล่าปี่อีกครั้งหนึ่งครับทำให้เล่าปี่เนี่ยต้องหนีไปอยู่กับโจโฉครับโดยจุดจบของลิปโป้นะครับโดนกองกำลังของเล่าปี่แล้วโจโฉปิดล้อมเมืองไว้นานครับสุดท้ายทหารคนสนิทเห็นท่าไม่ดีครับก็เลยท